รีมก็นอน ตื่นมาได้ยินแต่เสียงคำสีเว้ากับครอบครัวอันน่ะโอ้จนแบบโอ้ยเจ้าของก็จนตื่นเนาะจนตื่นแบบว่าตกใจแบบเกิดเรื่องอิหยังแล้วคำสีว่าคำสีว่าอย่าฟ้าวก่อนพ่ออย่าฟ้าวอย่าฟ้าวท่าข้อยก่อนท่าข้อยก่อนอย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อนะนี่คำสีเว้าสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีมเกาละเนาะทุกคนมื้อนี้ก็สิได้เดินทางไปบ้านคำซีเนาะทุกคนก็คือสิเดินทางไปนี่แม่นมี Bao Deam เนาะบิ๊กใหญ่กับบ่าวสกลแล้วก็ครอบครัวบิ๊กใหญ่เนาะสิเดินทางขึ้นไปก่อนตอนเช้าแต่ว่าตอนนี้ก็สิมาซื้อของกินก่อนเนาะทุกคนมาซื้อของกินกินข้าวเช้าก่อนเนาะก่อนสิเดินทางเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงแล้วทุกคนเนาะประมาณสิบโมงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงเราจะเดินทางไปพุ่นน่ะตอนนี้เราก็มาลงตลาดก่อนเนาะบ่ฮู้ว่าสิกินหยังเพราะว่ามื้อนี้มีเชฟดีเนาะคือบ่าวสกลเชฟมือดีสิมาพาลงตลาดสิซื้อแนวกิน
ใส่กล่องเนี่ยเออคักเนาะสบายดีพี่น้อง <laughs>
ยังบ่ดึงกล้องใหม่ปานใดเว้ย
เนาะมันคือบ่มีหูตัว
มันบ่เห็นหน้าเราเองแน่นะ
เออ มันบ่เห็นหน้าบ่
บ่แต่ว่ามันเห็นอยู่ที่จอเบื้องนั้นแต่ว่ามันมีกล้องเบื้องเดียวเด้
เออกล้องหน้าบ่มีบ่
นี่แหละกล้องนี่แหละ
แม่นบ่ไป
เอาเนาะทุกคนเนาะไปหาเลาะตลาดกันนี่สิพาทุกคนชมอยู่ตลาดปากเซเป็นแนวใดนำเนาะตลาดยามเช้าเพราะว่าปกติหั้นบ่เคยมาหรอกยามเช้าบ่ค่อยมาเนาะมาแต่ยามสวยหรือยามแลงไป
นี่เช้าแล้ววะนี่
ตลาดเช้าเด้อนี่พาทุกคนสิพาไปเบิ่งเนาะว่าสิกินหยังวะมื้อนี้อันแต่ว่าตอนนี้บ่าวสกลน่ะเอาหอยมาเนาะแต่บ้านซื้อหอยปังมาพุ้นสองสองสามนิ้วได้ความใหญ่
เอาเฮ็ดแบบบ่อบก็ต้มนะแล้วก็จ้ำแจ่วเฮ็ดแจ่วแซ่บๆเนาะ
แม่น
ผักหลายๆสไตล์แบบบ้าเท้าเด้อมื้อนี้
<laughs> จัดแบบนั้นบ่
เออ
เอาเนาะมื้อนี้มอบให้บ่าวสกลเนาะเป็นเชฟจัดให้เลยเนาะไปย่างบัดนี้ นี่เนาะทุกคน หอยที่ว่าบ่าวสกุลเอามาแต่บ้าน เขาเอิ้นว่าหอยปังเด้อนี่ ผสมน่าจะผสมกับหอยขี้กระต่าย
พันธุ์เดียวกัน
หมก พันธุ์เดียวกันบ่
มันตัวใหญ่
ให้มันตัวใหญ่เนาะ คือสิบ่มีหอยเชอรี่ปนมาติ
บ่มี
มีแล้วเด้
บ่มี
แม่นบ่นี่เหลืองๆนี่
ลูกมันลูกมัน
ลูกมันบ่นี่ นี่คือหอยเชอรี่
แซ่บได้หอยนี่
ตอนนี้ก็แม่น ทำการ นี่เนาะเครื่องปรุงเราใส่จั่งใดนี่ สิงไค
อ่า นี่แหละ
พอว่าเรื่องการเฮ็ดอาหารนี่เนาะไว้ใจบ่าวสกลได้
ที่หนึ่งเลยเนาะ
เพิ่นมักเฮ็ดกินเนาะ คือหลายคนก็บอกมาอยู่ว่าให้บ่าวสกลสร้างช่องแหน่ สร้างช่อง YouTube เนาะ เพราะว่าเพิ่นมักเฮ็ดกินอยากเบิ่งวิธีการเฮ็ดกินอาหารลาว
เป็นแนวใดแนวใดเนาะ
อืม
สิเฮ็ดจั่งใดอิหยังก็มีเออ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
คอยเป็นมีแต่คอยหาเงินและซื้อโทรศัพท์ มาก็ถ่าย
โทรศัพท์สิถ่ายยังบ่มี
ถ่ายก็แบบอันนี้แหละ วิธีเฮ็ดกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หรือว่า
เฮ็ดอ้อเฮ็ดอ้อมอิหยังอยู่เนาะ
เออไปหาเออเฮ็ดอ้อเฮ็ดออมไปหาปูหาปลามาก็ว่า เอามาเฮ็ดกินนี่เด้ให้ทีมงานกินให้ ก้อยคำสีจั่งนี้เออขี่มาแต่บ้านก็ได้เลยเด้
คักคักเลยเนาะ คลิปหนึ่งอีกแล้วเนาะ
แม่น หลายหยังก็มาเฮ็ดกินนะบางทีว่าบ่ได้เนาะ บางทีมีแต่คนต่างประเทศมาอยากกินอาหารลาวนะแบบว่าอยากเฮ็ดกินเองเด้
อืม
บ่อยากไปกินอยู่ร้านนะ เพราะว่า บางร้านก็จะ แบบ สิว่าบ่ถูกปากก็มีนะ เฮ็ดเอง
บางเทื่อมันเคยกินแบบอยู่ห้านอยู่หยังบางเทื่อมันเปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่ป่าอยู่ดงอิหยังอะเนาะ
แม่นแม่น
อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
แม่น บางทีมีแขกมีหยังมาดินนำเนาะก็คือนี่แหละอ้ายๆเอื้อยๆมาแต่ต่างประเทศบ่ยังมาดินนำอีซังเนาะ
อยาก
ก็
อยากลองซิมอาหารลาวเว้ย
แม่นอยากมากินอาหารอยู่นี่ก็นี่แหละลงมือเองโลดบ่าวสกลคันสร้างช่องนี่แม่น ที่ก็ได้เชิญบ่าวสกลมาเนาะเฮ็ดกินอาหารให้ซังต้อนรับอ้ายๆเอื้อยๆ
ได้อะไรมีแต่ตำแล้วมัน
ตอนนี้ก็มีเครื่องปรุงก็มี
ใบขี้หูดข่า
ใบขี้หูดข่าผักเทียม
นี่ไข่
สิงไข่ตำด้วยกันเนาะ อาหารสิว่าสิเฮ็ดนี่ก็คืออบหอยเนาะอบหอยปัง
เราต้องใส่พริกแน่มันแก่ข้าวมันแน่
กับบักพริกนำเนาะ
แก่ข้าว
ใส่ไป จะใส่เผ็ดได้เลย
เออซ้ำหนึ่งนี่นะมันมีสีมีสัน
อืม อืม กินข้าวเช้าแล้วเราก็สิไปบ้านคำซีเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ยังท่าบิ๊กใหญ่มารับอยู่ ส่วนผึ้งอากอยกับอ่าอลิตาน่าจะเดินทางไปนำหลังพู้นแหละช่วงแลงๆพู้น แต่ว่าจะขึ้นไปมื้อเดียวกันอยู่
เข้าไปเขาจะไปนอนใช่ไหมนอนเทื่อกับสีบ่
น่าจะเบิ่งเบิ่งตามสภาพตัวจริงเนาะ น่าจะ
ตาม
นอนโรงแรมบ่ก็ประมาณน่าจะได้นอนโรงแรมเพราะว่าครอบครัวบิ๊กใหญ่เด้
อืม
บิ๊กใหญ่ก็ไปกับครอบครัว
มันตามเนื้อผ้าเนาะ
ลูกเต้าแม่น ย้านบ่สะดวก แต่ว่าก็บ่ไกลกันเนาะบ่อนพักบ่อนเซาอยู่ ขี่รถประมาณสี่ห้ากิโลจั่งฮอดก็บ่เป็นหยัง
อืมธรรมดาซั่นเนาะ
เรา แม่นเพราะเราตั้งใจไปอยู่แล้วเดะ
บ่ได้
แต่คำศรีก็บอกให้นอนอยู่เรือนเพิ่นอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าว่า ย้านบ่สะดวกหั้นแหละเพราะว่าเราไปกับบิ๊กใหญ่เดะยังชั่วบิ๊กใหญ่ไปนอนโรงแรมเอา ครอบครัวเราอยู่เรือนคำศรีมันสิโง่มารับเราอีกเดะ
อืม
เพราะว่าเรือนคำเรือนพ่อคำศรีหั้นจากเรือนจากเรือนคำศรีห่างกันอยู่ประมาณสองกิโล ก็สิเข้าไปในแหน่
เราก็บ่อยากไปรบกวนในครอบครัวมันนี่แหละเนาะ
แม่นแม่น เอาล่ะทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็สิเริ่มเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวจะ
แล้วเด้อนี่เบิดตัวนี้แหละ
เดี๋ยวแล้วแม่นบ่
อืม
จะเตรียมข้างหม้อขึ้นแม่นบ่
มีแต่ไปเอาหมอมาเลย อืม เราขัวเลย คันเราเฮ็ดอบออกอบหอยเราต้องใส่น้ำหลายเพราะว่าน้ำในหอยมันออกอยู่แล้ว
ใส่น้ำละลายบ่ อืม
บ่จำเป็นบ่ต้องใส่ก็ได้
คั่วเครื่องเนาะทุกคนเอาน้ำมันน้ำมันลงไปก่อนเลยตอนนี้นะ
แบบเราแกงเห็ดแกงหยังนั่นแหละเราต้องบ่ต้องใส่น้ำหลาย
หอยก็เอามาค้างคืนไว้เนาะแช่ไว้แต่วานนี่
แซ่บเด้อหอยนี่ขี้มันก็แซ่บ
แม่นบ่
กินได้ทั้งขี้เลย
อืม
นี่คันไฟสิสิได้มันเป็นหยัง
สองโลเนาะเฮ็ดเอาหย่ออยู่ <laughs> หอยสองโล
มันหนักเด้หน่วยใหญ่
ฟ้าปิดตัวอันนั้นพุ่นเว้ยต้น ฟ้าปิดอยู่อันนั้นพุ่น
อ่าใส่หน่อยนึงไฟสิไหม้แล้ว ใส่เครื่องปรุงนำ
ว้าหอมเลยพี่น้องเอ้ย
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ขาดบ่ได้ <laughs> ตัวนี้คันพวกอบพวกผัดอิหยัง
ขาดบ่ได้ก็คือ ผงกะหรี่เพิ่นว่า
แบบนางเอกพระเอกในงานแล้วนะนี่
โอ้
อื้อหอมเลยนะ
กะหรี่ก็แพงแท้เนาะทุกคนเนาะซุมื้อนี้ บางบ่อนก็แสนห้าบางบ่อนก็เป็นพันบาทพู้นแหละ
มันคนน่ะก็ดี
เอ๊ะ อันนี้เว้าบ่หยังก็ขอโทษขออภัยนำ <laughs> เว้าหัวเว้าม่วนกันเนาะ <coughs> โอ้
น้ำปลาแล้ว สุดยอดเลยดีเลยนะ ที่ใส่เน้นแจ่วพุ่นเราต้องคักเนาะ
นะทุกคนเนาะ ใส่แป้งนัวเข้าไปใส่ผงกะหรี่ลงไปน้ำปลา
นี่น้ำปลา ใส่น้ำตาลเนาะ มันสิเอาจั่งใดได้ขาด นี่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยเข้าไปนำทุกคน
น้ำหอยไปต่อกับ
อ้าวใส่น้ำมันหอยลงไปบัดนี้ ก็จบเลยเนาะขั้นตอนเนาะใส่น้ำมันหอยลงไปแม่นบ่
อืมกับน้ำตาลนี่น้ำตาลจ๊อกก่อนนะ น้ำหอยกับคอขอดเนาะเนาะ
นี่เนาะพี่น้องห้องเช่าเขาซื้อเรา อุปกรณ์ก็สิบ่งามบ่อันนั้นคืออันนั้นปานใดเนาะ แต่ว่าขอแต่แบบว่ากินได้อยู่ได้ ก็โอเคแล้วส่ำนี้ค่อยพัฒนาไปเนาะทุกคนค่อยพัฒนาไปเทื่อละขั้นแหละ คันเรา
ไผสิย่างโยกใหญ่
แม่น เริ่มจากจุดน้อยๆไปพี่น้องเอ้ย
นี่น้ำตาล
ค่อยเก็บค่อยออมไปแหละซ้ำมีเรือนเป็นของตัวเอง แล้วก็ย้ายไปอยู่เนาะมีเรือนครัวเรือนหยังอะไรสมบูรณ์แบบก็คือครอบครัวบิ๊กใหญ่เนาะกำลังสร้างอยู่ตอนนี้
อ่ะพอแล้ว
หลายคนก็ได้แรงบันดาลใจจากเพิ่น เห็นหมู่มีเรือนมีซานเนาะก็ดีใจเลย
คักหลายชีวิตเพิ่นเนาะ
แม่น
อยู่เพิ่น
มีเรือนมีซานเป็นของตัวเองเนาะเพิ่นอยู่ห้องเช่ามานี่โอ้ย หลายปีเนี่ย
ข้าวเดียวนี่
สี่ห้าปีเนาะอยู่บิ๊กใหญ่อยู่ห้องเช่า อยู่กับแฟนเพิ่นกับลอนดี้ก็ สู้ชนไปนำกันเนาะ พวกทีมงานเห็นเพิ่นก็เป็นแบบ มีแรงบันดาลใจหั้นแหละ มาเฮ็ด YouTube อิหยังก็
เพิ่นสิละเนาะใส่เครื่องเสียเวลา
แม่น แต่ว่าเสียอย่างเดียวเนาะบิ๊กใหญ่ก็คืออยากติดผู้สาวน้อยแหน่ก็สั่นแฮงแล้วไวกว่านี้คือกัน
อยู่กันกันเนาะ
เว้าหยอกเว้าหยอกเนาะทุกคน เผื่อมีสีสันอยู่ในงาน เอาพี่น้องเราใส่สิงไข่ลงไปเราก็สิ
งุบใหม่
งมไว้เนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวก็สิบ่แน่
ไปฟ้าหมอมาไป
ไปนั่งกินอยู่สนามแดงพุ่นเนาะทุกคนบรรยากาศมันดีๆโล่งๆเนาะ อยู่ในห้องเช่าเรามันก็สิทำเลบ่ดีปานใด
หอมดีเลยเนาะ
อืม
ไปไปฟ้าหมอมางุบ
อ้าวตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
อ่า น้ำมันสิ อ่า
ว้าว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 อีกเนี่ย
มามามา ไปจังไหนนี่ นี่คือว่า
เอาเลยนะเดี๋ยวจะสะดวกเนาะ
โอ้น้ำไหลเลย
มาสักคนมาจัดให้มื้อนี้ เอาหอยมาเต็มบ้าน เอาผมควรบ่โตถือก็เลยจะหาหน้าที่
สองน้องจะกินก่อน จะทากินกันเสือเด้อ
ข้อยบ่ยากหรอก
เอาสำนี้ก็ได้นี่เอ้ยสำนี้
จำได้บ่
อืมสำนี้ เห็นหน้ากูเลยหน้าทุกคน โอ้
ได้
ย
ได้ไหม
สบายอีกสบายดีอีกเด้อเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มามากินข้าวกันพี่น้อง หอยบอสกุล
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาดบ่ได้ข้าวเหนียวนี่
หอยปังได้นี่ไหมพี่น้องบ่แม่นว่าหอยอะไรไหน หอยเสรี
มันเขาซื้อแล้ว
เบิ่งสีคือหอยเสรีเนาะ
มันจ่อยจังเลย
จ่อยอีแหละ
อืม
โอ้
พักกลับเลย อืม ครับว่ะ
กระเพาะบ่ดียังฟังเลย เจ้
สำซองสำรายการซองไอ้น้องพากินเนาะ ก็คือตอนนี้บิ๊กใหญ่กำลังออกมานะทุกคน กินข้าวแล้วแล้วเราก็สิไปแล้ว
มึงสนน้ำ
เพื่อฮอดเนาะ
อืมเสียเลย
เพื่อหอดก็สองสามชั่วโมงผู้ดีแรงนะ
แดงแล้ว
อีกินเขาเนี่ย
ซ้ำเราแบซื้อนั่นซื้อนี่
ก็ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวคำศรีบันพินเนาะพี่น้อง ที่ว่าได้สูญเสีย พ่อไปเนาะ สิแหละชีวิตคนเฮาเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเลย เห็นหน้ากันจังว่ายัง
ตื่นมาเช้าจังว่ายังเนาะ
แม่น ก็คำซีก็ มื้อนั้นเนาะ ก็นอนอยู่กับคำซีเนี่ยมื้อเกิดเรื่อง คำซีตอนนั้นก็เก็บเครื่องเนาะก็ถ่ายคลิปให้เพิ่นอยู่ อ่า ในใจก็อยากกลับแต่กลางคืนแหละเพิ่นคำซี
กินที่ผัก
แต่มัน
ท่าน ท่านมีรถเหมือนจะยานผ้าหอมเลยเนาะ
ภาพมันอะไรอยู่ ตอนนั้นก็เป็นประมาณสิบสองโมงสิบเอ็ดโมงกับสิบสองโมงนะพี่น้อง เดินทางกลางคืนก็เสี่ยงแน่เด้ รถเป้รถเพมา ยากอีกพี่น้องเอ้ย
เสี่ยงชีวิตเฮาแน่นี่แหละทางมันคือทางสะหวันนะเขตแห่ง
แม่น
เป็นรุดเป็นนู่ พวกเอาก็ได้นะ
ตอนอยู่ทางข้างคำศรีเจ้าของก็นอนเนาะ Bao Deam ก็นอน ตื่นมา ได้ยินแต่เสียงคำศรีเว้า กับครอบครัวอันน่ะ โอ้จนแบบโอ้ย เจ้าของก็จนตื่นเนาะจนตื่นแบบว่าตกใจเกิดเรื่องอิหยังคำศรีว่าคำศรีว่า อย่าฟ้าวก่อนพ่ออย่าฟ้าวอย่าฟ้าวท่าข้อยก่อนท่าข้อยก่อน อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อนะนี่คำศรีเว้า
อ๋อ
เจ้าของก็นอนทางข้างจังซี้เมื่อยแรงนี่มาแต่เตะบานมาแล้ว ลุกขึ้นมาเห็นคำศรีไห้นั่งไห้อยู่แต่อีโตนเนาะ เมื่อบ่ทันพ่อนะ ต้องตั้งใจเก็บเครื่องมาสิเมือแต่เช้านะคำศรีก็ได้ แล้วก็ป่วยพ่อกับคำศรีก็ป่วย หากยาก็ยังอยู่ห้องอยู่เนาะหากยาที่คำไว้ฝากมาให้ ตั้งใจเกี่ยมคักแน่นะเพิ่นก็ได้
เออวิทย์กรรมวิทย์เบี้ยนนะเนาะ
ครับ
อืม ไปไปดีแล้ว สบายแล้ว
คือว่า เราก็วิทรมานเด้เนาะ คือได้ยินคำศรีเว้าเลาก็ป่วยนอนติด ป่วยออดๆแอดๆมาหลายปีนะ จักพยาธิอิหยังต่อพยาธิอิหยังเนาะรวมกันหลายอย่าง
<laughs>
ก็คือ อ้ายเควินก็ฝากกินทานนำเนาะ ฝากนำ Bao Deam เพิ่นก็บ่ได้ไป มีไอ้ตุ้ยกลางนาอีกที่ฝากอีก ฝากกินทานนำบ่าวคำศรี
ของพ่อเพิ่น
แม่น
<laughs>
กำลังซึ้ง
ฝากกินทานนำอันนั้นพ่อคำศรีนั่นน่ะ ก็สิไปก็คือประมาณ สี่ห้ามื้อพู้นแหละพี่น้อง เด้อเราไปวันพุธ วันเสาร์วันอาทิตย์มาประมาณพุธพฤหัสศุกร์ พุธพฤหัส ศุกร์
แสดงว่า
เสาร์วันอาทิตย์ห้ามื้อ
แสดงว่ามื้ออื่นนี่ออกป่าแม่นบ่
มื้อวันพฤหัสแม่นอันนั้นเนาะ
ออกป่าที่มื้ออื่นนี่
แม่นปลงศพเพิ่นนั่นพ่อคำศรีเนาะ
อืม
แล้วก็ ตั้งกองบุญพู้นแหละ
หมดแล้วก็พอดีเลย
น่าจะประมาณ
วันอาทิตย์แล้ว
บางทีก็อยู่ช่วยเวียกช่วยงานเพิ่น
เบิ่งตัวจริงเบิ่งตามสภาพแวดล้อมมัน
แม่นแม่น
มันย้านเจ้าข้าเบียดทางปากเซอิหยังหั้นนะ
เบิ่งเนาะ เบิ่งตามตัวจริง
คันเราสิอยู่กับมันบ่บ่บ่ไล่นะ
แม่นนะ
มันมาก็บ่บ่ไล่
เว้าบ่เผาคาดคะเนก่อนเนาะ
เว้าคาดคะเนก่อน บ่ฝากให้ความหวังอิหยัง
ก็คือเห็นหลายคนเนาะ คอมเมนต์มา เอ้ามีแต่ว่าไปพู้นเนาะจั่งว่ากันใหม่ จั่งว่ากันตื่ม
เฮาสิอยู่หรือสิมานะ
แม่น ก็คือ
ติดตามเบิ่งแหล้ว
แม่นก็คือว่าตั้งใจว่าสิถ่าย เอ็ม วี เพลงมื้อนี้เลย เพราะว่า เอ็ม วี เพลงก็ถ่ายบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าท่อนของ Bao Deam หั้นแล้วแล้วยังท่อนของแม่หญิง ท่อนของสาวกี้เนาะที่ว่าเฮ็ดฮ้องนำกันสองคน ท่อนของเพิ่นมันจะยากแหน่เพราะว่าจ้างนักแสดงนักฟ้อนนี่เนาะ จ้างนักฟ้อนมาฟ้อน แล้วก็ไปฟ้อนอยู่พู้น ไกลเติบเนาะหาบ่อนสถานที่งามๆถ่าย แต่ก็ได้เลื่อนไปประมาณอาทิตย์หน้าพู้นแหละพี่น้อง
อยู่อันนั้นพู้นแหละภูสะเหลา
สิได้ปล่อยเพลง พอกลับมาวันจันทร์ก็สิถ่ายอีกเพื่อตัดต่ออีก ทำอิฐก็ถ่ายมื้อนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์ว่าสิปล่อย คือเกิดเป็นเรื่องแบบนี้เราก็เลื่อนไปพี่น้อง เลื่อนไปก่อนเนาะ เอ้ามาโตหิวข้าวแล้วบ่จ๊ะ มาแม่วะนี่ มากล่อง
บ่ได้ดอกกูก่อน
ตุน บ่แซ่บเว้ยมันจ่อยหลายหอย หอยอยากจ่อยหลายเนาะ
กูบ่แซ่บมันเฮ็ด
เอา
กูอิ่มมาแล้ว
กูเก็บบ่ได้ปานใดนะ ได้บ่คักปานใด
อืม
กินเนี่ยครับเปลือกมันจะถิ่มทั้งขางเนาะเพราะว่า
มันบ่ทิ่มเปลือเปลือง
ไปถิ่มเบื่อเบือนเขาแลนย่ำแรงนี่เขาเหยียบอยู่เอาอยู่แล้วนี่
ต่อเลยเนาะ
ไปซักยาซักหวานนี่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอยู่เนาะ
บินเก่าล้านนะเห็นอยู่ ว่า
นี่เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะ กินข้าว แล้วก็เล่าเรื่องคำซีให้ฟังมื้อนั้นแหละเกิดมื้อเกิดเรื่องเนาะ ซีก็นั่งไห้นอนบ่ได้เบิดคืนนะมื้อนั้นก็ได้ เห็นบ่นอนนั่ง จักสัตว์ฟ้าสัตว์หยังสัตว์พื้นนำก็มีเนาะเหลือใจนะเข้าใจเพิ่นอยู่ดอกความรู้สึก การสูญเสียเป็นจังไดเนาะเพราะว่า Bao Deam เคยกันสูญเสีย เอาพี่น้องคลิปนี้เราก็สิจบไปส่ำนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้า สบายดีสวัสดีครับอย่าลืมมึงโฆษณาให้เราเด้อ เจอกันอยู่บ้านคำซีบ่เด้อพี่น้องคันว่าเป็นจังไดก็สิ
เสือ
จักสิไปถ่ายหรือบ่ถ่ายก็บ่ฮู้เนาะอยู่พุ่น เอามึงตามสภาพตัวจริง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปไว้เด้อพี่น้องบาย